บ่าวขาวเลยครับพี่น้องตอนนี้อยู่กับบ่าวขาวเนาะครับผม ตอนนี้ก็ขุดขี้กระเดือน ไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องไปสิดเบ็ดปลานิลครับผม ไปมื้อนั้นเห็นเขาสิด เอาลงเอาเบ็ดลง ประมาณ บ่ถึงนาทีก็กินเนาะครับพี่น้องบ่ถึงนาทีก็กินปลดเอาปลดเอาเดี๋ยวสิลองไปเบิ่งพี่น้อง ว่าสิหมานคือเขาเจ้าบ่ ขี้กระเดือนก็หายากพี่น้องเอ้ย มันเบิดหน้ามันมันเป็นหน้าฝน แต่ว่าลองขุดเบิ่งนำ ห้วย นำคลองน้ำเบิ่งเนาะครับพี่น้องพี่น้อง
นี่เขา
เนี่ย
กินไหม
บ่มีเลยบ่
บ่เห็นเลย
อืม
ลงเลิกมัน
มันลงเลิกแล้วขี้กระเดือนยามนี่มันลงเลิกหมดเลย ต้องเอาแมคโครมาจากจ้างแมคโครมาขุดมันจะคือ แม่นบ่ล่ะ
อย่างมาก
<laughs> จ้างแมคโครมาขุดขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ยบาดนี้บ่าวขาวว่า
มันมีแต่ขี้แทนนี่
ขี้จักแท้มันบ่กินดอกขี้จักแท้
บ่มีซะแล้วหรือว่าเอาเอาเสียมเอาโจ๊กไปนำบ่เผื่อมีบอลคุยอยู่
จกไปขุดอยู่พุ่นก็ได้มันอยู่นำหิมเนาะน้ำมันก็น่าสิมีอยู่มั้งเห็นเขาว่าเขาขุดแถวนั้นล่ะอยู่หิมน้ำน่ะ
ถามเขา
เออถามเขาเหมือนเขาว่าเขาขุดอยู่แถวนั้นได้ล่ะ พี่น้องรอลุ้นกันครับผมเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปไปเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะครับผม ไปฮอด เขื่อนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปไปเบิ่ง ตกเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะตกปลา ตกปลานิลเนาะว่าสิหมานบ่มื้อนี้ อ่ารอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับผม